ขอตอบคำถามของท่านนี้เพื่อความรู้ของคนอื่นๆด้วยนะคะ จริงๆตอบท่านไปแล้วแหละใน inbox นะคะ ท่านบอกว่าท่านจบจิตนะคะ โดยวิธีการปฏิบัติแบบวิธีของพระอาจารย์มงคลนี่แหละ แต่ว่าทำเองที่บ้านนะคะ แล้วก็สามารถจบจิตได้อนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ อันเนี้ยต้องระดับ Triple A เท่านั้นนะคะ ถึงจะทำเองได้สำเร็จได้ด้วยตัวเองแบบนี้ค่ะ คือเป็นกลุ่มประเภทที่แบบ ดอกบัวที่แบบว่า จะบานอยู่แล้วอะค่ะนะคะ ก็คือเจอแสงนิดนึงนะคือได้ฟังกระแสธรรมของพระอาจารย์ก็บานเองได้เลยนะคะ คราวนี้นะคะ ผู้ปฏิบัติธรรมที่ วิธีแบบนี้ค่ะ ก็คือได้ฟังธรรมนะคะ โดยที่ยังไม่มีโอกาสได้ไปวัดนะคะ แล้วก็สามารถที่จะจบจิตได้ ก็มีหลายท่านเหมือนกันนะคะ และก็วิธีปฏิบัติของหลายๆท่านนะคะ หลังจากที่ฟังคลิปพระอาจารย์นะคะ หรือว่าใช้วิธีการของพระอาจารย์ไม่ว่าจะผ่านช่องทางพี่ตุ๊กผ่านน้องไฟหรือท่านอื่นๆก็ดีเนี่ยนะคะ แล้วนะคะสามารถปฏิบัตินะคะ ได้มีโอกาสฟังคลิป สามารถจบจิตเองได้นะคะเขาก็นะคะเดินทางไปที่วัดนะคะ ช่วงที่พี่ตุ๊กอยู่ก็มีลูกศิษย์พระอาจารย์นะที่ปฏิบัติเองแบบนี้แหละ แล้วก็ไปต่อไม่ถูกค่ะ หลังจากจบแล้วนะคะ คือจบแล้วนะมันก็ชัดเจนว่ามันจบ แต่ว่า มันจะมีเข้ามาสู่ช่วงที่เราได้ว่างแล้วใช่ไหมคะ แล้วมันว่างมันลงอะนะ เมื่อก่อนยังไม่มีใครบอกสอนนะคะ เขาก็เอ๊ะยังไงต่อ แล้วก็บางท่านก็ไปวัดเพื่อที่จะ กราบขอบคุณพระอาจารย์ในความกรุณาที่ท่านเทศสอนจนสามารถที่จะ จบจิตเองได้ท่านเจ้าของคำถามท่านก็นะคะ อยากกลับไปเกลาขันที่วัดนะคะ เพราะถือว่าตัวเองก็เป็นศิษย์พระอาจารย์ใช่ไหมคะ ท่านก็สามารถที่จะกลับไปที่วัดแล้วก็ส่งอารมณ์ก็คือไปรายงานสภาวะนะคะ เล่าให้พระอาจารย์ฟังว่าตัวเองปฏิบัติมาแบบไหน และสภาวะภายในผลภาวะเป็นยังไงนะคะ พระอาจารย์ก็จะนะคะ ช่วยนะคะ ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ยืนยันนะคะ รับรองนะคะ ก็นะคะ ถ้าอยากจะได้ลำดับที่นะ เพราะว่าคนที่จบก็จะมีการ จัดลำดับนะคะ ปัจจุบันได้ถ่ายรูปกับพระอาจารย์ แล้วก็ขึ้นลำดับว่าคนจบที่เท่าไหร่นะคะ พอขึ้นลำดับแบบนั้นก็ชัดเจนนะคะ ศิษย์พระอาจารย์นะคะ ซึ่งปัจจุบันพระอาจารย์ก็มีลูกศิษย์นะลำดับ600 กว่าแล้วนะคะ ซึ่งถ้าทำแบบนั้นนะคะ ต่อไปก็จะไปเกลาขันที่วัดหรือนะคะ จะเกลาขันเองจะไงก็ได้ทั้งหมดเลยนะคะ แต่ไม่ได้ปฏิเสธว่าถ้าไม่ได้ไปถ่ายรูปกับพระอาจารย์ไม่ขึ้นลำดับที่จะไม่ได้ฟังคลิปนะคะ ก็นะคะยังฟังได้นะคะ พระอาจารย์ท่านเมตตาสูงอยู่แล้ว แล้วก็ศิษย์พระอาจารย์ก็ยินดีเผยแพร่กันอยู่แล้วนะคะ แต่สิทธิพิเศษของสมาชิกที่มีลำดับนะคะ พระอาจารย์บอกว่า ไปตายก็ไม่ให้ไปตายเรี่ยราดนะคะ ท่านก็จะ เขาเรียกว่าเวลาเรา สิ้นชีวิตนะคะ ก็จะเก็บนะคะธาตุขันธ์ของเราบรรจุไว้นะคะ ที่วัดนะ เพราะพระอาจารย์ท่านก็ มีความตั้งใจตั้งแต่ต้นนะคะว่าท่านเลือกจังหวัดศรีสะเกษเป็นจังหวัดที่ สร้างวัดนะคะสร้างวัดป่าศรีมงคลรัตนารามเนี่ยเพราะว่านะคะท่านอยากจะต้องการที่จะสอนคนนะคะให้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์และที่นั่นท่านก็ตั้งใจที่จะเก็บนะคะศรีสะเกษนะคะคือผมนะคะของคนที่นะคะสมบูรณ์นะคะขันสมบูรณ์ก็คือจบจิตแล้วนะคะแล้วก็เกลาขันจนสมบูรณ์นะคะ ธาตุเป็นศูนย์ตัวใหญ่ทั้งสองฝั่งก็คือเป็นพระอรหันต์ที่สมบูรณ์เนี่ย ตอนที่นะคะเราทิ้งนะคะนิพพานทิ้งขันไปแล้ว ธาตุขันของเราก็จะถูกเก็บไว้ที่นั่นนะคะตอนนี้ท่านก็เลยให้500คนแรกนะคะซึ่งตอนนี้มี600กว่าเนี่ยค่ะให้พวกเนี้ยไปกลับไปเกลาขันเข้มข้นเพื่อจะได้ทำ ขันให้เป็นศูนย์จะได้สมบูรณ์นะคะความหมายที่พี่ตุ๊กบอกว่าท่านจะเก็บธาตุขันธ์ของคนที่จบจิตนะคะเป็นพระอรหันต์ที่สมบูรณ์ที่วัดเนี่ยมันไม่ได้เก็บศพนะแต่หมายถึงว่าเก็บพระธาตุนะคะในความเป็นไปได้ของคนที่จบจิตเป็นพระอรหันต์ที่สมบูรณ์นะคะ ธาตุตัวนี้ที่ประกอบด้วยดินน้ำไฟลมเนี่ยค่ะเมื่อนะคะได้รับการเกลานะได้รับการเกลาในระยะเวลาหนึ่งนะคะมันก็นะคะเปลี่ยนเป็นสสารอย่างอื่นที่เราเรียกว่าพระธาตุนะคะซึ่งระยะเวลาในการเกลานะคะ เพื่อสร้างความบริสุทธิ์งดงามนะคะให้กับธาตุขันธ์ตัวเนี้ยมันก็มีโอกาสที่นะคะคนที่จบจิตแล้วได้มีเวลาเกลานานหน่อยนะคะก็จะทิ้งความเป็นพระธาตุเอาไว้ให้เก็บที่วัดนั่นเองนะคะด้วยความเคารพค่ะ